ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่1082เริ่มต้นเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวของหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าวนะว่าในตอนนี้พลโททีโบนผู้ที่เป็นที่รักใคร่ของชาวเมืองและเหล่าทหารเรือในตอนนี้มีข่าวที่น่าตกใจเพราะเขานั้นเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าในตอนนี้กองทัพเรือพวกเขานั้นยังคงปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายละเอียดการตายของทีโบนที่มันเกิดขึ้น ตัดภาพไปที่ศูนย์ใหญ่กองทัพเรือณโรงอาหารในตอนนั้นเซนโงคุเขานั้นก็ได้พูดถึงโซลูนะว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเขาสามารถจับคนร้ายได้หรือยัง โซโลนั้นก็เลยตอบกลับมานะว่ายังจับไม่ได้แต่ว่าที่เรามั่นใจได้นั่นคือครอบครัวของคนร้ายคนนั้นเนี่ยหลังจากนี้พวกเขาเนี่ยจะต้องได้อยู่อย่างสุขสบายอย่างแน่นอน เซนโงคุนั้นก็เลยบอกนะว่านั่นเนี่ยคือโลกที่มันกำลังจะเป็นหลังจากนี้สินะเหล่าประชาชนที่เราสาบานว่าจะปกป้องกลับเป็นฝ่ายที่มาแทงข้างหลังพวกเราเรื่องราวแบบนั้นเนี่ยฉันทนรับมันไม่ได้หรอกนะ โซโลก็เลยบอกนะว่าโจรสลัดนะไม่ใช่คนกลุ่มเดียวที่สนใจเรื่องเงินทองหรอกนะ และการที่ทหารเรือนั้นมีค่าหัวนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่มันจะมีคนมาตามล่าค่าหัวของทหารเรือพวกนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในอาณาจักรที่อดอยากและผู้คนนั้นกำลังจะตายมันก็ไม่น่าแปลกแล้วนะพวกเขาเนี่ยจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นี่ฉันไม่ได้กำลังจะปกป้องคนร้ายหรอกนะแต่ว่าที่เราสังเกตเห็นนั่นคือสิ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เจ้าตัวตลกบ้านนั้นคาดการเอาไว้ ดูเหมือนว่าพวกเรานั้นจะประเมินเขาต่ำไปหรือเปล่านะ เซนโงคุก็เลยพูดต่อนะว่าเธอเนี่ยจะสามารถปกป้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ได้ไงถ้าเกิดว่าเธอนะยังต้องคอยระแวงตลอดเวลานะว่าพวกเขานั้นจะโจมตีเธอหรือเปล่าถ้าเกิดพวกเราไม่รีบจัดการกลุ่มคอกิวนี้แล้วก็สิ่งนี้มันจะทำลายขวัญกำลังใจของทหารเรือทุกคนและกองทัพเรือในตอนนั้นก็จะอ่อนแอลงในที่สุด ซึ่งในตอนนั้นฮีนานั้นก็ได้เดินเข้ามาเซนโงคุเขานั้นก็ได้ทักไปนะว่าฮีนาเห็นเจ้ากราฟบ้างหรือเปล่านะฉันมีข้าวเกรียบรสใหม่ที่อยากให้เจ้านั้นได้ลอง ฮีนาก็เลยบอกนะว่าคุณกราฟเนี่ยบอกเอาไว้ว่าจะไปช่วยโคบี้เมื่อ2-3 วันก่อนแต่ว่าที่ฉันแน่ใจนั่นคือโคจากูเนี่ยได้เข้าร่วมในการช่วยเหลือโคบี้กับคุณกราฟแน่นอน โซโลและเซนโงคุไม่ได้แบบนั้นก็ตกใจมากนะฮะพร้อมกับตะโกนออกมานะว่าอะไรนะอย่าบอกนะว่าในตอนนี้พวกเขานี่อยู่ที่เกาะโจรสลัด แต่ภาพกลับมาที่กลุ่มคอสกิลในตอนนั้นมีชายท่าทางยากจนแล้วก็หวาดกลัวนะฮะเดินขึ้นมาในเต็นท์กลุ่มคอสกิลแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมานะว่าทำได้ดีมากที่แกนั้นข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงที่นี่ได้ตอนนี้จักรพรรดิแห่งยมโลกกำลังยิ้มให้แก ตอนนี้ใครๆก็ต่างพูดกันว่าแกเนี่ยเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ความชั่วร้าย ซึ่งชายคนนั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าฉันได้ยินมาว่าครอบครัวของฉันได้รับเงินพวกนั้นแล้วเพราะฉะนั้นขอบคุณมาก บากินในตอนนั้นก็เลยบอกนะว่าเลิกพูดได้แล้วแกสามารถจัดการพลเรือโทที่สุดยอดในหนึ่งคนแกมีพรสวรรค์ในด้านความชั่วร้ายเพราะฉะนั้นน่ะหยุดทำตัวสักทีเถอะการแสดงความบ้าคลั่งของแกก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำให้พวกทหารเรือนั้นตกใจไปแถบๆแต่ว่าเจ้าพวกนั้นจะต้องตามล่าแกหลังจากนี้แน่นอน ชายคนนั้นก็เลยนึกถึงครอบครัวแล้วก็บอกว่าแม้ว่าฉันจะไม่ได้เจอหน้าครอบครัวอีกแต่ว่ามันก็ดีกว่าที่ฉันจะต้องมองดูพวกเขานั้นตายไปด้วยความอดอยาก บาเก้ก็เลยบอกนะว่าสบายใจได้พวกเราจะดูแลแกในฐานะพวกพ้องโจรสลัด เหล่าลูกน้องนั้นก็เลยเข้ามากอดคอแล้วก็บอกนะว่าคนระดับจักรพรรดินั้นกำลังรับแกไว้ใต้ปีกของเขาเลยนะ เขาคือตัวตลกที่บ้าคลั่งเขานั้นอยู่คนละระดับกับคนอย่างพวกเรา เพราะฉะนั้นโจรสลัดกากาที่แกนั้นเคยเจอมาก่อนนะไม่เหมาะจะมาเลียรองเท้าของเขาด้วยซ้ำจงอย่าลืมช่วงเวลานี้ซะละว่าครั้งหนึ่งแกได้ยืนเผชิญหน้ากับตำนานที่ยังมีชีวิต แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นก็มีลูกน้องอีกคนนึงวิ่งเข้ามาแล้วก็บอกนะว่าขอโทษที่มาขัดจังหวะแต่ว่าพวกเราทำสำเร็จแล้วเรือที่คู่ควรกับกลุ่มคอสกิลนะ ซึ่งก่อนหน้านี้บากี้นั้นเคยบอกเขาก็ได้แล้วก็มีหองนะว่าเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องเรือเพราะว่าเขามีลูกน้องที่มีความสามารถในการต่อเรืออยู่ด้วย แต่ว่าเมื่อบากี้นั้นเดินออกมาเขานั้นก็ต้องตกตะลึงนะฮะเพราะว่าเรือของคอสกิลหัวเรือนั้นได้เป็นรูปของบากี้คอโคไดและก็มีฮอกที่เดินออกมาเขานั้นก็เลยพูดนะว่านี่แกคิดว่าจะให้พวกเราใช้เจ้านี่ใช่ไหมถ้างั้นก็ช่วยมาที่ห้องประชุมกันหน่อย ตัดภาพกลับมาที่ห้องประชุมกลุ่มคอกิลในตอนนั้นคอโคไดนั้นกำลังคุยกับมีฮอกโดยที่มีหัวของบากี้เนี่ยถูกซัดจนน่วมแล้วก็ห้อยอยู่กับตะขอ โดยที่คอโคไดนั้นก็ได้พูดนะว่าดูเหมือนในตอนนี้เหล่าผู้คนเนี่ยจะเริ่มรับรู้ถึงกลุ่มคอกิลตามแผนของพวกเราแล้วส่วนกองทัพเรือนั้นก็เริ่มเข้าใจถึงภัยคุกคามที่พวกเราก่อขึ้นเราจะต้องมีอิทธิพลเพื่อไม่ให้มีใครสามารถเทียบได้เพื่อที่เราจะสร้างยูโทเปียขึ้นมาแล้วในตอนนั้นเราก็จะมีกองกำลังและก็ฐานที่แข็งแกร่งแต่ว่าก่อนอื่นเรามีบางสิ่งที่เราสร้างมีฮอกนั้นก็เลยบอกขึ้นมาแล้วนั่นน่ะคือพลังอันยิ่งใหญ่ใช่ไหมการทำแบบนั้นพวกเราต้องรวบรวมคนจำนวนมหาศาลเลยนะ แต่ว่าในตอนนั้นบากี้เขานั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าความมั่งคั่งเราต้องการความมั่งคั่งแล้วก็อำนาจใช่ไหมถึงแม้ว่าฉันอาจจะดูออกนอกลู่นอกทางไปหน่อยและฉันก็รู้ว่าพวกนายเนี่ยอาจจะไม่ร่วมมือกับฉันถ้าเกิดว่าฉันพูดแบบนี้ แต่ว่าพวกนายจะสามารถเรียกตัวเองเป็นโจรสลัดได้หรือไง กับแผนการอะไรแบบนั้นที่พวกนายกำลังพูดถึงน่ะ พวกมีฮอลนั้นก็เลยสงสัยนะว่าบากี้เนี่ยกำลังพูดอะไร บากี้เนี่ยก็เลยพูดต่อนะพวกนายเนี่ยก็แค่กลับไปยังจุดเริ่มต้นก็เท่านั้น พวกนายคงเคยได้ยินใช่ไหมว่าในตอนนี้เนี่ยกลุ่มผมแดงนั้นก็กำลังเคลื่อนไหวเหมือนกันเมื่อก่อนเราเคยอยู่กลุ่มเดียวกันมาก่อนแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นมันทำให้พวกเรานั้นไม่สามารถไปยังราฟเทลพร้อมกับทุกคนได้ ในตอนนั้นที่ออกเดินเรือกันแชงนั้นเจิดจรัสและก็มีความสามารถมากมายเพราะฉะนั้นฉันรู้ตัวดีนะว่าไม่สามารถเทียบเขาได้ในตอนนั้นฉันก็เลยละทิ้งความฝันที่แท้จริงของฉัน แต่ภาพไปเมื่อ24 ปีก่อนในวันที่โรเจอร์ถูกประหารซึ่งในตอนนั้นบากี้เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะว่านายพูดเองไม่ใช่หรือไงว่านายจะนำเรือของนายไปยังราฟเทลในสักวันหนึ่งนะ แต่ว่าฉันในตอนนั้นก็บอกนะว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วอย่างน้อยในตอนนี้ฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะทำมัน แต่ว่ายังไงซะฉันก็ยังจะเป็นโจรสลัดต่อไปนะเพราะฉะนั้นบากี้นายจะมากับฉันหรือเปล่าล่ะ ซึ่งบากี้ในตอนนั้นก็ได้อึ้งและคิดในใจนะว่านายไม่ใช่ราชาแห่งยุคสมัยใหม่สินะฉันมองนายผิดไปจริงๆแชงนี่นายไม่แม้จะสนใจเดินตามรอยของกัปตันโรเจอร์เลยสินะ และหลังจากนั้นบากี้เนี่ยก็ได้ตะโกนออกไปนะว่าฉันน่ะจะไม่ยอมเป็นลูกน้องของแกหรอกนะเจ้าบ้าแกมันก็แค่คนขี้ขลาดแกยังคงไม่ลืมสินะว่าแกน่ะเป็นคนทำแผนที่สมบัติของฉันหายไป เพราะฉะนั้นฉันไม่มีวันยกโทษให้แกแน่ถ้าเกิดว่าเจอกันครั้งหน้าก็ระวังตัวให้ดีล่ะ แต่ภาพกลับมาที่ปัจจุบันบากี้นี่ก็ได้พูดต่อนะว่าแชงขนาดคนอย่างเจ้านั้นในตอนนี้เนี่ยก็ยังเคลื่อนไหว ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำไมจะโดยโชคหรือว่าด้วยโอกาสอะไรก็ช่างแต่ว่าในตอนนี้พวกเรานั้นกลับมาเท่าเทียมกันอีกครั้งเพราะฉะนั้นในตอนนี้ฉันจะพูดมันอีกครั้งฉันเองก็อยากจะเป็นราชาโจรสลัด ความมั่งคั่งพลังจะหยุดแค่นั้นทำไมถ้าเกิดพวกเรานะสามารถมีทุกอย่างเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นพวกเราออกไปหาสุดยอดสมบัตินั้นกันเถอะ ซึ่งคอโคไดในตอนนั้นเขานั้นก็ได้จัดการบากี้จนกระเด็นเลิกบอกนะว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแกจะหลงตัวเองได้มากขนาดนี้ที่เราเก็บแกไว้เพราะแกยังมีประโยชน์แกคิดว่าเราจะพาแกไปอยู่จุดสูงสุดหรือไง ในตอนนี้พวกเราไม่ได้เล่นเป็นโจรสลัดหรอกนะแต่ว่านี่คือธุรกิจที่พวกเราจริงจังกันมากส่วนแมฮอคนั้นก็บอกนะว่าแกเนี่ยคาดหวังจะให้เราไปสู้ผมแดงหนวดดำแล้วก็หมวกฟางให้แกเนี่ยนะ ซึ่งบากี้ในตอนนั้นเขานั้นก็มีแมลงสื่อสารอยู่ตรงหน้าและก็บอกนะว่า นี่มันคือศึกการแย่งชิงสมบัติเราแค่ต้องเอาชนะพวกนั้นให้ได้เรื่องนี้ก็พอ มันมีคำพูดบางคำที่สามารถจุดไฟภายในใจของโจรสลัดได้ทุกคน เพราะว่าพวกเขาทั้งหมดออกเดินทางไปโจรสลัดด้วยเหตุผลเดียวกันยังไงล่ะ เขาโคดาเนี่ยก็เลยเท้าเหยียบหน้าบากี้แล้วก็บอกหยุดพูดซะแต่ว่าบากี้เนี่ยก็ได้ใช้แมลงสื่อสารแล้วก็ตะโกนบอกนะว่าพวกแกทุกคนฟังฉันความฝันอะไรที่ทำให้พวกแกทุกคนได้ออกทะเล ทุกช่วงเวลาชีวิตของพวกแกเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นทำไมพวกแกเนี่ยไม่ลองฟังเสียงกรีดร้องข้างในหัวใจของพวกแกดูล่ะถ้าเกิดพวกแกนั้นเคยยอมแพ้มาก่อนเพราะมันน่ากลัวเกินไปในตอนนี้ก็เป็นโอกาสอีกครั้งของพวกแกแล้ว ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องออกเรือและเอื้อมมือไปคว้าสิ่งที่เรานั้นปรารถนามากที่สุด พวกเราทุกคนออกเดินเรือไปแย่งชิงวันพีซกันเถอะ ซึ่งเหล่าลูกน้องในตอนนั้นก็ต่างร้องไห้และส่งเสียงเฮและมีฮอคในตอนนั้นก็มีใบหน้าที่ตกใจเป็นอย่างมาก แต่ภาพกลับมาที่เกาะคามาบากะในตอนนั้นก็จะมีการเปิดตัวสมาชิกใหม่ที่อยู่ในคณะปฏิวัติซึ่งคนแรกเนี่ยที่เขานั้นมีหน้าตาเหมือนวัวนั้นมีชื่อว่าอุชิอาโนะเขานั้นคือลูกน้องของบอนนี่ส่วนอาฮิรุที่แขนซ้ายนั้นเป็นจักรกลนั้นเป็นลูกน้องของเบโลเบตี้ ชายผู้มีหนวดแล้วก็โตกลมมีชื่อว่าแกมเบิลนั้นเป็นลูกน้องของลินเบิร์ก ส่วนอีกคนหนึ่งนั่นคือจีรอนเขานั้นคือลูกน้องของกาลสือ โดยที่ทั้งสี่คนในตอนนั้นกำลังดูเรือที่แล่นเข้ามานะฮะซึ่งแกมเบิลนั้นก็ได้บอกนะว่าคิดว่าไงล่ะเรือลำนั้นจะเป็นศัตรูโลมิตรจะมาเดิมพันกันหน่อยหรือเปล่าฉันคิดว่าเจ้านั้นจะต้องเป็นเรือศัตรูแน่นอน จิรอนก็เลยบอกนะว่าฉันน่ะเดิมพันได้1 ล้านเพื่อขอให้เรือลำนั้นเป็นซาโบที่กลับมาอย่างปลอดภัยทีเถอะ และหลังจากนั้นก็มีการแจ้งข่าวว่าเรือลำนั้นคือซาโบที่กลับมาพร้อมกับประชาชนของลูเซียพวกเขานั้นก็ได้คุยกันเกี่ยวกับการเดิมพันก่อนหน้านี้ และหลังจากนั้นซาโบนั้นก็ได้กลับมาและก็บอกว่าฉันน่ะมากับเรือของอาณาจักรลูเซียและคนพวกนี้ก็เป็นของลูเซียเหมือนกันแต่ว่าในตอนนั้นโคล่าเนี่ยเขานั้นก็ได้โผล่มาแต่ซาโบแล้วก็บอกว่านายกล้าตัดสายฉันแล้วเงียบไปแบบนั้นได้ไงฮะ ซาโบนั้นก็ได้บอกนะว่าฉันผิดเองโคล่าฉันพยายามติดต่อแล้วก็ส่งข้อความมาแล้วนะว่าฉันปลอดภัยโคล่านั้นก็เลยกอดซาโบแล้วก็บอกว่าฉันน่ะเป็นห่วงนายมากเลยรู้ไหม ส่วนทางด้านเบโลเบตี้ในตอนนั้นเธอนั้นก็จำผู้คนเหล่านั้นได้และก็บอกว่าพวกนายเนี่ยในตอนนี้ไปพักผ่อนซะ และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่ห้องประชุมที่มีดากอนในวันคอปและก็ซาโบ โดยที่ดากอนในตอนนั้นก็ได้บอกว่าฉันน่ะขอโทษด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวคุมะพอดูเหมือนเขานั้นจะถูกตั้งโปรแกรมให้กลับไปที่แมริจัว ซาโบนั้นก็เลยบอกนะว่าไม่เป็นไรเพราะเขาเนี่ยรู้นะว่าทุกคนนั้นทำเต็มที่กันอยู่แล้ว อีวานคอปนั้นก็เลยบอกนะซาโบนายมีเรื่องราวที่ต้องเล่าให้หัวหน้าของพวกเราฟังไม่ใช่หรือไง ซาโบก็เลยพูดออกมานะว่าฉันจะบอกเรื่องราวความจริงที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัว และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดนะฮะ โอเคแล้วกับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ